สวัสดีค่ะ จะมารายงานการบันทึกโปรแกรมเงินเดือนหัวข้อที่ 11 นะคะ ส่งข้อมูลเงินเดือนพนักงานให้ธนาคารค่ะ เราจะเข้าไปที่เมนูหลักนะคะ เราจะเลือกเข้าที่เงินเดือนค่ะ ให้เราแตกหัวข้อเงินเดือนออกมานะคะ เราก็จะเลือกเข้าที่รายงานติดต่อข้างนอกนะคะ ให้เรากดคลิกเข้าไปค่ะ เราจะเลือกมาดูที่ Export ข้อมูลนะคะ เราจะเลือกเข้าที่ Export เงินเดือน ส่งธนาคารธนชาตนะคะ Export เงินเดือนส่งธนาคารธนชาตนะคะ ให้เราคลิกเข้าไปเลยค่ะ เราจะมาแก้ไขที่ช่วงนะคะ ช่วงของเราก็คือ 02/58 นะคะ วันจ่ายนะคะ วันจ่ายก็คือวันที่ 28/02/2558 นะคะ ค่าธรรมเนียมนะคะ ค่าธรรมเนียมก็จะเป็น 5 บาทค่ะ ให้เรากดโอเคนะคะ เราจะเลือกเข้า Directory Drive C นะคะ เราจะเลือกเข้าที่ User นะคะ เมื่อเข้า User แล้วเราก็จะเลือกเข้าที่ Public นะคะ กดที่ Public เราก็จะเลือกเข้าที่ดาวน์โหลดนะคะ ให้เรากด Select ที่ด้านขวามือเรานะคะ กด Select เข้าไปนะคะ ก็ทำการจัดทำไฟล์ให้เรานะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ให้เรากดโอเคค่ะ เมื่อเราทำการ Export เงินเดือนส่งธนาคารธนชาตเสร็จแล้วนะคะ ให้เรากด Cancel เพื่อออกค่ะ ให้เราไปลองเปิดไฟล์ที่เราบันทึกไว้นะคะ ก็จะได้หน้าตาของไฟล์ที่เราทำการบันทึกไปแล้วเมื่อสักครู่นะคะ ก็สังเกตเห็นได้ว่ามี รายชื่อพนักงานนะคะ 3รายการนะคะ คือนางสาวสุขใจเก่งมาก นาย ดีจริงแน่นอนนะคะ แล้วก็นางสาว งามจริงดีพร้อมนะคะ คือหน้าตาไฟล์ที่เราทำการบันทึกไปแล้วนะคะ ให้เรากดออกนะคะทำการดูไฟล์ที่เราบันทึกเสร็จแล้วค่ะ เราก็จะกลับมาที่หน้าบันทึกเหมือนเดิมนะคะ การบันทึกโปรแกรมเงินเดือน หัวข้อที่ 11 ส่งข้อมูลเงินเดือนพนักงาน ให้ธนาคารธนชาตก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ขอบคุณค่ะ